ข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือ อย่าเอาตัวเราไปตัดสินผู้อื่น นะครับ คุณต้องมี mindset แบบว่า ทุกๆคนเนี่ยเขา พยายามทำเต็มที่แล้วในรูปแบบของเขาอ่ะไม่ว่าจะสิ่งเร้าภายนอกหรือสถานการณ์ที่เขาเจอ นะครับเขาเต็มที่แล้วในรูปแบบของเขานะคุณอย่าเอาตัวเองไปยัดเยียด ไปตัดสินคนอื่นเด็ดขาดว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเหนื่อยคุณเปล่าๆแล้วก็เครียดเปล่าๆแล้วอีกอย่างคนอื่นก็จะไม่ชอบคุณด้วย ฉะนั้นแล้วการที่เรามีมุมมองแบบไม่พยายามไปตัดสินคนอื่นพยายามที่จะ มองโลกด้วยความเข้าใจ นะครับเข้าใจในสถานการณ์ที่เขาเจอเข้าใจในรูปแบบที่เขาทำอ่ะนะครับอันนี้มันเป็นการที่แบบมองโลกด้วยความอ่อนโยนมากกว่าการที่เราไปตัดสินหรือยัดเยียดตัวเอง ไปให้คนอื่นทำในแบบที่เราต้องการนะครับผม และอย่าคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่แบบรู้ดีที่สุด นะครับไม่ว่าคุณจะสถานะหรือแบบ แค่ไหนก็ตามฐานะอะไรก็ตามเนาะอายุเท่าไหร่อ่ะ เพราะเราสามารถเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากคนอื่นได้เสมอและอย่าคิดว่าเราเก่งหรือแบบรู้ดีที่สุดนะครับก็ต้องแบบเปิดใจแล้วฟังบ้างเรียนรู้บ้างเพื่ออะไรเพื่อตัวเองแหละที่จะแบบพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับอย่าอีโก้แบบมากจนทำให้ตัวเองไม่ไปไหน นะครับผมฉะนั้นแล้วอย่าเอาตัวเราไปตัดสินคนอื่นหรือยัดเยียดใส่ความเห็นให้คนอื่นนะครับต่อมาข้อ2เลยก็คือ การกระทำสิ่งใดแม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันย่อมดีกว่าการที่เราไม่ทำอะไรเลย นะครับเพราะ อย่าลืมนะครับการเดินทางนับพันหมื่นลี้อะไรก็แล้วแต่มันเริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ นะครับอย่าดูถูกก้าวเล็กๆนะครับที่เรากำลังไต่เต้าไปทุกๆวันทุกๆวัน นะครับเพราะทุกๆอย่างมันก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆนี่แหละ นะครับผมและ ในระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะแบบมีความยากลำบากนิดนึง นะครับทุกทางเลือกที่เราเลือกเลือกเดินนั้นมันมีแบบบทพิสูจน์บทท้าทายอะไรต่างๆนะครับมันค่อนข้างที่จะ กระอักกระอ่วนนิดนึงนะครับ แต่อย่างน้อยก็ขอให้คุณเชื่อว่า ฉันใช้ก้าวเล็กๆของฉันนี่แหละเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นเนาะทุกๆอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยการที่เราไม่ยอมแพ้ด้วยการที่เรายังเชื่อในสิ่งที่เราทำอยู่ นะครับจงมี ความคิดหรือ mindset แบบมองโลกในเรื่องของ เชื่อในเรื่องของการความสม่ำเสมอ นะครับถึงแม้จะมีเรื่องแย่แค่ไหนแต่ตอนสุดท้ายแล้วมันจะผ่านไปได้ดีเสมอ นะครับ